น้ำเพชรจ้า เมื่อไหร่จะเข้าคอกล่ะลูก เอา บอกเขาคอกสิย่างลงน้ำจังใดบัดนี้ น้ำเพชร เพื่อนเข้าคอกหมดแล้วนะลูก ขึ้นได้แล้วพอแล้วได้แช่แล้วน้ำน่ะ น้ำเพชร ไอ้มาพาไปเขาคอกแล้วน้ำเพชร
ขอขอฟังว่า
เขาคอกปะเพื่อนเข้าหมดแล้ว เขาคอกเลย ไปลูกปะเขาคอกปะ
ไปขอขอแล้วไป
ไปหมูเขาเขาเบิดแล้วแม่ลูกปะ
มามามาน้ำเพชรมา
เร็ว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 
ขอขอไปเอาไป
<laughs> ลีลาบ่ยอมเข้าคอก <laughs> น้ำเพชรลีลาไม่ยอมเข้าคอกอ่ะ ไปเดี๋ยวเบิ่งเลยเด้เดี๋ยวเบิ่งอายแล้ว ยางน้ำกลนจ้ะไป
มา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 
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้คอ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 
คอกเร็วคอกเร็ว
คอคอมา
แหนดินแหนหญ้าบ่ยอมเข้าคอก ไปลูกไปเขาคอกไป ไปเร็วงามใจพาลูกเขาคอกไปเออไปเลยไปก่อนเลยไป
ไปคอคอไปอ่ะ
ไปงามใจเขาก่อนเลย เดี๋ยวน้ำเพชรตามก้นไปเด้อ งามใจเขาก่อนเลยไป ไปเลยไปเลยงามใจไปแล้วไปน้ำเพชรอ่ะตามแม่ไป ไปไปไป ตามแม่ไปเร็ว ตามแม่ไป พาน้ำเพชรเข้าคอกไปไปไปยัง ไปลูกไป จะไปยากอะไรไหม ดื้อหลายเด้ตัวหน่อยๆเนี่ย เขาคอกเร็ว แล้วลูกไป ไม่อยากเข้าคอกอ่ะเพื่อนเข้าคอกหมดแล้วอ่ะ ไปเร็ว พอแล้วเข้าคอกได้แล้วหันคืนมาอย่างอีก <laughs> หันคืนมาอย่างอีกลูกเข้าคอกไหม <laughs> งามใจสงสัยแล้วทำไมลูกไม่เข้าคอก <laughs> งามใจสงสัยแล้วลูกว่าเข้าคอก พอแล้วลูกเข้าคอกปะ น้ำเพชรบอกยากนี่น้ำเพชรอ่ะ ไปงั้นใจเขาคอกไป ไปไปไปผลสิมาแล้วเร็ว ย่างเขาคอกก่อนเลยไปเดี๋ยวลูกน้ำกลนไปไป ไปเขาคอกซะลูก ลูกเอิ้นยากเถอะเด้ลูกน้ำเพชร <laughs> น้องน้ำเพชรไม่อยากเข้าคอกอ่ะ เพื่อนเขาเข้าหมดแล้วอ่ะ ไปฝนจะมาแล้วลูก ฝนจะตกไปไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว น้ำเพชรบอกยากไปเร็ว ไปไปไป เข้าคอกเร็ว ไปเลยไปเลย เข้าคอกเลย ไป พอไป ไปเข้าคอกไป ไปเร็วเร็วไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าคอกแล้ว วิ่งเข้าคอกแล้ววิ่งเข้าคอกแล้ว <laughs> เข้าคอกแล้วค่ะน้องน้ำเพชรเข้าคอกแล้ว เข้าทีหลังเพื่อนทุกวัน เข้าคอกแล้วจะกินนมได้ป่ะนี่มัดน้องก่อน มันจะไปโซนเขา เข้าคอกแล้วกินนมกินนม เข้าคอกแล้วนะคะ